สวัสดีครับ ผมฟองจาก Craze Cafe นะครับผม เราจะมาพูดถึง Coffee Process ส่งผลต่อรสชาติกาแฟยังไงนะครับผม Natural Wash Honey นะครับผม นั่นคือชื่อเรียกของกระบวนการแปรรูปกาแฟนะครับผม วันนี้นะครับผมเราจะมาทำความเข้าใจกันแบบง่ายๆเลยนะครับผม Process นะครับผม หรือว่า Processing นะครับผม จะเริ่มนับตั้งแต่กระบวนการเก็บเมล็ดผลเชอรี่กาแฟนะครับผม จนถึงขั้นตอนการคั่วกาแฟนะครับผม และมาถึงกาแฟที่ผ่านการคั่วแล้วอย่างที่เราเคยได้ชิม โดยจะแบ่งออกเป็น สอง ส่วนนะครับผมก็คือ wet mill และ dry mill นะครับผม wet mill นะครับผมจะเริ่มตั้งแต่กระบวนการเก็บผลเชอรี่กาแฟจนถึงกะลากาแฟนะครับผม dry mill นะครับผมจะเริ่มตั้งแต่กาแฟกะลานะครับผมจนถึงกระบวนการคั่วนะครับผมโดย process นะครับผมที่เราเห็นบนฉลากนะครับผมจะให้รสชาติที่แตกต่างกันออกไปนะครับผมของแต่ละ process นะครับผมแล้วแต่ละ process จะแตกต่างกันยังไงนะครับผมเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันเลยดีกว่าครับครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่ process แรกเลยนะครับผมนั่นก็คือ natural process นะครับผม natural process นะครับผมจะเริ่มตั้งแต่กระบวนการคัดแยกผลดีผลเสียนะครับผมโดยเราจะเก็บผลดีนะครับผมที่จมน้ำนะครับผมและคัดแยกผลเสียออกไปนำผลที่ดีนะครับผมมาตากแดดนะครับผมและเกลี่ยให้ทั่วๆนะครับผมโดยเมล็ดกาแฟนะครับผมจะดูดซึมสารอาหารนะครับผมจากเนื้อเมล็ดกาแฟนะครับผมทำให้ natural process นะครับผมจะมีรสชาติที่มีความเป็นเอกลักษณ์ของแหล่งปลูกนั้นๆนะครับผมเรียกได้ว่ามาแบบจัดเต็มนะครับผมทั้ง sweetness นะครับผม acidity รวมถึง body ด้วยนะครับจะมีวิธีการ drip ยังไงนะครับผมเดี๋ยวเราตามมาดูกันเลยดีกว่าครับเมล็ดกาแฟนะครับผมที่เราเลือกใช้มาจาก Craze Cafe นะครับผมอินโดนีเซียลาซูน่านะครับผมเดี๋ยวเราจะมาเริ่ม drip กันเลยดีกว่าครับ ขั้นแรกนะครับผมก็ล้างกระดาษ paper filter นะครับผม ratio ที่ใช้ในวันนี้นะครับผมคือหนึ่งต่อสิบห้านะครับผมใช้เมล็ดกาแฟสิบหกกรัมนะครับผมจะแบ่งการเทเป็นห้ารอบนะครับผมเพื่อเป็นการดึง range ในการสกัดกาแฟนะครับผมเพื่อให้ natural process นะครับผมมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับ ครับผมเดี๋ยวเราจะมาเริ่ม pre infusion นะครับผม blooming เพื่อให้กาแฟคายแก๊สนะครับผมช่วงแรกนะครับผมที่สี่สิบกรัมนะครับผม ก็รอให้ครบสามสิบวินาทีนะครับผม หลังจากนั้นนะครับผมก็เทต่อนะครับผมห้าสิบกรัมนะครับผมให้ได้น้ำเก้าสิบ หลังจากครบหนึ่งนาทีนะครับผมก็เทต่อนะครับผมให้ได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับผม เมื่อครบหนึ่งนาทีสี่สิบนะครับผมก็เทต่อนะครับผม ให้ได้น้ำกาแฟนะครับผมสองร้อยสิบกรัมนะครับ พอครบสองนาทีนะครับผม เทตรงกลางเบาๆนะครับผมให้ได้น้ำนะครับผมสองร้อยสี่สิบนะครับผม ครบสองนาทีสี่สิบนะครับผมก็ยก dripper ออกนะครับผมเสร็จแล้วนะครับผม Natural Process นะครับผมอินโดนีเซียลาซูน่านะครับผมครับต่อมาจะเป็น Wash Process นะครับผมโดย Wash Process นะครับผมจะเริ่มกระบวนการตั้งแต่การคัดแยกผลดีผลเสียเรานำเมล็ดกาแฟ ผลดีมาสีเอาเปลือกออกนะครับผมหลังจากนั้นนะครับเมื่อได้เมล็ดกาแฟที่สีแล้วนะครับผมเราก็นำมาหมักเพื่อให้เมือกนะครับผมได้อิ่มน้ำและให้จุลินทรีย์บางชนิดนะครับผมได้ทำงานหลังจากนั้นนะครับผมเรานำเมล็ดกาแฟนะครับผมมาขัดเอาเมือกออกโดยเมล็ดกาแฟของ Wash Process นะครับผมจะมีความ clean นะครับผมรสชาติที่เด่นชัดนะครับผมรสชาติจะออกแนวเป็นกรดของผลไม้นะครับผมส่วนวิธีการ drip ของ Wash Process นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยดีกว่าครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่ม drip กาแฟกันเลยนะครับผมลาวันด้ามูลัมบ้านะครับผมขั้นตอนแรกนะครับผมเรามาล้าง paper filter นะครับผมหรือว่ากระดาษกรองก่อนนะครับใส่เมล็ดกาแฟลงไปเลยนะครับเมล็ดกาแฟนะครับผมเราผมใช้ สิบหก กรัมนะครับผม ratio ที่ใช้ในวันนี้คือหนึ่งต่อสิบห้านะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับผมจะเรียกว่าการ blooming นะครับผมเพื่อให้กาแฟคายแก๊สออกนะครับผมโดยเทน้ำนะครับผมในขั้นตอนนี้คือ สี่สิบมิลลิลิตร นะครับผมเมื่อครบ สามสิบ วิแล้วนะครับผมก็เทต่อนะครับผมให้ได้น้ำกาแฟนะครับผมหนึ่งร้อยสามสิบนะครับผม ถึงช่วงหนึ่งนาทีสิบแล้วนะครับผมก็เทต่อนะครับผมให้ได้สองร้อยนะครับผม สองนาทีนะครับผมเทวนตรงกลางนะครับผม ก็เทให้ได้สองร้อยสี่สิบนะครับผมหลังจากนั้นนะครับผมก็ยก dripper ออกนะครับผมวนกาแฟนะครับผมเพื่อให้กาแฟของแต่ละส่วนนะครับผมเข้ากันได้อย่างดีนะครับผม เรียบร้อยครับ สำหรับ Wash Process นะครับผมลาวันด้าต่อมานะครับเป็น Honey Process นะครับ Honey Process นะครับผมจะอยู่กึ่งกลางนะครับผมระหว่าง Natural Process นะครับผมแล้วก็ Wash Process นะครับผมโดยเริ่มกระบวนการตั้งแต่คัดแยกผลดีผลเสียนะครับผมหลังจากนั้นนะครับนำผลดีนะครับผมมาสีเอาเปลือกออกนะครับผมแต่ว่าเราจะไม่ทำการขัดเมือกออกนะครับผมเราจะนำเมล็ดกาแฟนะครับที่ยังมีเมือกอยู่นะครับผมนำไปตากนะครับผมแล้วก็เกลี่ยเมล็ดกาแฟนะครับผมเมล็ดกาแฟนะครับผมจะดูดซึมสารอาหารทำให้เมล็ดกาแฟนะครับผมมีความหวานนะครับผมตามชื่อ Honey Process เลยครับผมแต่ก็ยังมีความคีนนะครับผมยังคงเอกลักษณ์ของแหล่งปลูกนั้นๆนะครับผมไว้ได้อยู่นะครับผมส่วนวิธีการ drip นะครับผมจะเริ่มยังไงจะทำยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าครับสุดท้ายแล้วนะครับผม Honey Process จะเป็นบราซิลบาเอียจากเค้กคาเฟ่ของเรานะครับผมเช่นเคยครับผมมาถึงปุ๊บก็ล้างกระดาษฟิลเตอร์นะครับผมก็เทเมล็ดกาแฟนะครับผมอุณหภูมิน้ำที่ใช้นะครับผมเก้าสิบเอ็ดนะครับผมกาแฟสิบหกกรัมเริ่มเทนะครับผมโคแรกนะครับผมที่สี่สิบกรัมนะครับเทต่อนะครับผมให้ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบกรัมนะครับ ครบหนึ่งนาทีครึ่งนะครับผมก็เทต่อให้ได้สองร้อยสิบนะครับผม ช่วงนี้ก็อย่าให้น้ำแห้งนะครับผมพอเห็นน้ำเริ่มแห้งแล้วนะครับผมเทนะครับผมเทต่อได้เลยนะครับเทให้ได้สองร้อยสี่สิบนะครับผมเทตรงกลางเบาๆนะครับเสร็จแล้วนะครับผมก็ยก dripper ออกนะครับผมเสร็จแล้วนะครับผมบราซิลบาเยีย honey process นะครับผมครับก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการ drip กาแฟทั้งสาม process นะครับผมทั้งนี้นะครับผมก็ไม่มีกฎเกณฑ์อะไรตายตัวนะครับผมไม่มีถูกไม่มีผิดอยู่แล้วนะครับผมหากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมอะไรนะครับผมสามารถเข้ามาได้ที่บอนกาแฟโชว์รูมทั้งยี่สิบสามสาขาทั่วประเทศหรือจะเข้ามาดูเครื่องนะครับผมซื้อผลิตภัณฑ์ต่างๆของเราก็ได้นะครับผมหรือสามารถติดต่อได้ทาง Line แอดบอนกาแฟไทยแลนด์นะครับผม Facebook Fanpage บอนกาแฟนะครับผมสำหรับครั้งหน้านะครับผมอยากจะให้เรามาแนะนำเทคนิคอะไรดีๆนะครับผมสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ